เนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีของสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์น ผมขอถือโอกาสนี้ แสดงความยินดีต่อคุณอาทร เตชะธาดา และสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์น ที่ได้ยืนยงอยู่มาครบ 60 ปี และผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งต่อคุณอาทร เตชะธาดา และผู้บริหารของสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์น ที่ผมไม่สามารถมาร่วมงานด้วยตนเองได้ ในวันนี้ เนื่องจากผมมีภารกิจในต่างจังหวัด ซึ่งนัดไว้ล่วงหน้านานแล้วครับ อย่างไรก็ดีก็ถือโอกาสนี้ส่งความปรารถนาดีและขอแสดงความยินดี ต่อคุณอาทร เตชะธาดาและสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์น มาณโอกาสนี้ด้วยครับผมในฐานะที่เป็น นักเขียนนวนิยาย ก็ได้รับความร่วมมือจากประพันธ์สาส์นมาเป็นเวลา รวม 30 ปี ตั้งแต่ที่ผมได้เขียน นวนิยาย เรื่องแรกของผมก็คือโจรสลัดตะรุเตา สำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์นก็ได้เอื้อเฟื้อจัดพิมพ์แล้วก็จัดจำหน่าย ให้ นวนิยายเรื่องแรกของผม หลังจากนั้น นวนิยายของผมอีกหลายเรื่อง ต่อทุกเรื่องครับที่เป็นภาษาไทย ก็ได้รับความ ร่วมมือจากสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์น จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายให้มาตลอดเวลา ก็ทำให้บรรดานักอ่านทั้งหลายเนี่ยก็ได้รู้จักหนังสือหรือนิยายของผมก็จากสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์นนั่นเองนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณแล้วก็ระลึกถึงความร่วมมือที่เรามีต่อกันในช่วงระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ